สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา รีวิวสกุชชี่ 5 อันดับนะคะ ที่มัน slow ที่เราชอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันดับ 5 กันก่อนเลยนะคะ อันดับ 5 นะคะ ก็อันนี้จากไทยนะคะ มีแท็กด้วยถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษนะคะ เป็นของ Made in Thailand นะคะ Apple นะคะ มันไม่ค่อย slow นะ เพราะมันเป็นของไทย แต่ว่ามันแพงตรงที่เชอร์รี่ พวกอะไรนู่นหลายอย่างนะคะ แต่มันไม่ใช่สกูชี่อะนะ มันไม่ค่อยนั่นเลย มันเป็นใยสังเคราะห์มากกว่า โอเค ต่อไปนะคะ อันดับ 4 ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ หน้าอมยิ้มนะคะ สีชมพูนะ slow อยู่เหมือนกันนะคะ เป็นพวงกุญแจไม่มีแท็กนะคะ 20 บาทค่ะ ซื้อคนละร้านกันนะ slow อยู่เหมือนกันนะ แต่มัน slow ได้น้อยมากๆนะคะ น่ารัก น่ากำมากนะคะ โอเค ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นอันดับ3แล้วนะ ก็จะเป็นแบบพวงกุญแจเหมือนกัน ร้านเดียวกันกับตัวสีชมพูเลยนะคะ 20 บาทเท่ากัน มือโบน่ารักมากนะคะ อันนี้จะเป็นหมีนะ อันนั้นจะเป็นรูปอมยิ้ม สโลค่ะ แต่มันสโลไม่มากเช่นกันนะ แต่ว่าพอเวลาบีบไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเวลามองดีๆมันก็จะเหมือนมีอะไรเม็ดค่อยๆจางนะคะ ถ้าภาพช้าได้นี่ดีเลยนะ นะคะ นี่ มันหนึบๆบนหน้า แล้วก็ถ้าใครยินเสียงนะ นี่สุดแบบเล็กๆนะคะ small small ball นะคะ มันจะไม่กลมนะ มันจะแบบครึ่งวงกลมนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้สั่งซื้อไปซื้อมาเลยนะคะ ต่อไปอันดับ 2 นะคะ นี่ก็จะเป็นรูปหมีเหมือนกัน หนึบหนับค่ะ มันหนึบหนับมาก นี่นะคะ หนึบหนับทั้งก้นแล้วก็หน้าด้วย มันหนึบหนับหนึบหนับนะคะ ซื้อมาเมื่อวานค่ะทั้งหมดเลยนี้ก็20 บาทเช่นกันร้านเดียวกันเป็นพวงกุญแจไม่มีแท็กนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของแท้หรือเปล่า ทำจากน้ำยาทั้งนั้นเลย สโลว์มาก ต่อไปนะคะจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะ แทนแทน แทนนะคะ Bubble Big เลยนะคะบอลบิ๊กเลย ใหญ่เท่าฝ่ามือนะคะแค่ตรงนี้นะคะ ใหญ่มาก ให้ดูความแตกต่างนะคะ นะคะ นี่ดูเหมือนมันจะเป็นแบบเดียวกันนะคะแต่ว่าแค่คนละสีเป็นพ่อเป็นลูกเนาะ มันคงไม่ใช่ของไอบูมนะ ไม่มีแท็กด้วยเป็นพวงกุญแจธรรมดานี่59 บาทนะคะ ที่ร้านเราไปซื้อนะมี กล้วยยืดด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่งเคยเห็นนะกล้วยยืดอะ มีพวกดินเบานะคะเป็นร้าน gift shop ธรรมดาในบิ๊กซีนะคะตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมี พอไปดูมันก็ผ่านๆก็เห็นมีนะคะก็เลยไปดูอีกรอบ แบบมัน นั่นมากเลยอะ ทำจากน้ำยานะคะอันนี้ ค่ะหมดไปแล้วนะคะ5อันดับนะคะของสกุชี่ที่เราชอบนะคะ มากๆเลยนะคะ5อันดับนะคะใคร แบบสนใจสกุชี่นะคะก็สามารถบอกได้เลยนะคะว่าสกุชี่ขายที่ไหนราคาถูกๆนะคะก็ช่วยแนะนำกันหน่อยนะคะบ๊ายบาย